สวัสดีค่ะทุกคนหนึ่ง Eat Out เองนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบรอ ฝนหยุดตกจะไปรีวิวอาหารต่อ ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยๆแล้ว แต่ว่าแสงมันยังไม่มี คือถ้าเกิดแสงไม่มีนี่คือแบบ ถ่ายไม่สวยไง แล้วกล้องเราเป็นกล้องแบบ ถ้าแสงน้อยมันก็จะแบบไม่สวยใช่ไหม ระหว่างนี้ก็คือหาคอนเทนต์ทำไปเรื่อยอ่ะ เราอยู่กันที่นครนะคะ เมื่อกี้ไปไหว้พระมหาธาตุมาแล้วก็ได้นี่มาด้วย ในคลิปที่แล้ว มังคุดคัด ใครเคยกินหรือเปล่า มังคุดคัด เนี่ย ไม่เมื่อกี้กินเหลือไม้หนึ่ง นี่ ระหว่างรอนะคะ รอฝน อืม กรอบๆเลย ก็เลยแบบว่า มานั่งในรถ แล้วก็ ชาร์จแบตกล้อง แล้วก็ เมาส์นู่นนี่นั่นไปด้วย แล้วก็หาข้อมูลว่า แถวนี้จะมีอะไรให้เราไปถ่ายบ้าง อืม มีเม็ดผักเนี่ย ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ตำบลบางจาก มาทานร้านอาหารชื่อร้านโกเตงนะคะ โกเตงบางจากนครศรีธรรมราช ดูเมนูใน Google เขาบอกว่าราดหน้าทะเล ราดหน้ากุ้ง ฉันอยากกินราดหน้า ราดหน้าอ่ะ มันเป็นราดหน้าปลากระพงด้วยนะ น่าสนใจ เดี๋ยวเรารอเวลานิดนึงค่ะ หรือเราจะ แต่งหน้าไปดีไหม ไม่มีกระจก อ๋อนี่กระจก แป๊บนึงนะ เอ้ยยะ เออ หรือเราจะแต่งหน้าทำผมไปดีไหม ระหว่างรอฝนนะคะ เติมแป้งแพรป เมาส์เรื่องหนึ่ง Eat Out ดีกว่า กว่าจะมาเป็นหนึ่ง Eat Out นะคะ นี่ดูสิอุปสรรค ฝนก็ตก แบตกล้องก็หมดบางที เมมก็เต็มบางที ปวดหัวชีวิตจริงๆเลย แต่ก็มันถือว่าเป็นแบบผจญภัยเนาะ สนุกดี แล้วก็ที่สำคัญได้กินอาหารอร่อยค่ะ เออ ทุกคนค่ะ เวลาการใช้งานเพจหนึ่ง Eat Out หรือว่า YouTube หนึ่ง Eat Out นะคะ ก็คือ
ถ้าใน ไอ จี นะคะ เราก็เปิดมาที่หน้าโปรไฟล์ หนึ่ง Eat Out แล้วก็เลือกค่ะ จังหวัดที่เราไปเที่ยว สมมุติเราจะไปเที่ยวพัทยานะคะ ก็กดไปที่ ไอ จี Story ของพัทยาค่ะ ก็จะขึ้นเป็นนี่ค่ะ ชื่อร้านอาหาร มุมอร่อย ไก่ทอดแหลก Slow Life Hof Bill House โคขุน ก็จะเป็นไอเดียนะคะ ร้านอาหารอร่อยๆในพัทยาค่ะ ลองไปตามรอยกันได้เลย ส่วนถ้าใน YouTube นะคะ ก็ไปที่ช่อง One More Project ไปที่รายการ หนึ่ง Eat Out ก็ทำการเลือกที่หน้าปก thumbnail เลยนะคะ เราก็จะระบุเป็นชื่อร้านชื่อจังหวัดนะคะ ให้ชัดเจนเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานค่ะ และเราก็ยังมี Facebook นะคะ ก็ใช้งานง่ายเหมือนๆกันค่ะ ไหนๆเราได้ไปเที่ยวแล้วนะคะ ก็ต้องได้ทานอาหารอร่อยๆด้วยจริงไหมคะ
แล้วบอกเลยนะคะว่าร้านที่หนึ่ง Eat Out พาไปกินนะคะ รับรองว่าอร่อยจริงๆ แล้วเป็นร้านแบบเก่าโบราณโบราณบางร้านอ่ะ ฉันไปถ่ายอ่ะ อายุเกือบร้อยปีอ่ะ เหมือนข้าวต้มปลาเสี่ยงกี่อะค่ะ ตรงแถวเยาวราชอะค่ะ เออ แต่ละร้านนี้ก็คือไปกินเมื่อไหร่ก็ยังมีคือไม่ปิดไม่เจ๊งไม่ไปไหน เพราะมันอร่อยอยู่คู่บ้านคู่เมืองคู่จังหวัดอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ วันนี้คืออยากกินราดหน้าแล้วก็ไปถามหลายๆคนว่าราดหน้าที่อร่อยเนี่ย มีที่ไหนบ้างใกล้ๆบ้างเขาบอกว่ามีที่นี่ ที่นครที่บางจากตรงนี้ลองไปดูกันค่ะว่าราดหน้าเนี่ยที่อร่อยสมชื่อของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงค่ะทำผมไหม ทำผมแล้วกัน เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ฝนหยุดและแสงเริ่มเริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มมีแสงอาทิตย์แล้ว พอดีเลยค่ะ ทันบ่ายสองได้มื้อเที่ยงของเราเลย และเราก็ได้ลุคใหม่ค่ะ เออ ดีไปอีกระหว่างรอฝน ไหนดูสิเราจะใส่หมวกไปดี ใส่แว่นด้วยไหมมีแว่นนะ เอาชิบหายแว่นฉันหายไปไหน เฮ้ย ไม่นะ อ๋อ ขอโทษ เห็นละ นี่ เดี๋ยวจะไปทรงนี้เลยดีไหม มันไม่เหมือนไปรีวิวอาหารนะ เหมือนไปเดินชายหาด แล้วเรา ได้ไหม ทุกคนว่าได้ไหม <laughs> เฮ้ย ได้อีกลุคหนึ่งนะเฟย ว่าไป อ่า โอเคค่ะ พร้อมแล้ว เอ่อ เรากำลังจะไปทานราดหน้าร้านโกเตงนะคะ แล้วก็คอนเทนต์เขาเรียกว่าอะไรเดีย กว่าจะเป็นหนึ่ง Eat Out เนี่ยลำบากนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ใครที่กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาคลิปวิดีโอใหม่อัปโหลดเนี่ยจะได้แจ้งเตือน ยังไงแล้วสำหรับ อี พี นี้ ลาไปก่อน เป็นกำลังใจให้หนึ่ง Eat Out ด้วยนะ Love you ค่ะ บ๊ายบาย